เป็น พิพิธภัณฑ์ยานะครับ อ๋อเซียงเพียวอิ้วนี่เอง ก่อนจะมาเป็น เนี่ย วันนี้เราจะพามาพบอ่า พิพิธภัณฑ์ ยา มรดกไทย ยาอมโบตันไม่ใช่เด็ก ยาอมกามินกามัน นี่คาโอลินคาโอลินผมเคยกินด้วย ยาคือปัจจัยสี่นะครับ ยา ยาหยอดตา รูโตะ ยาก็ส่วนมากก็จะมาจากประเทศจีนเนาะ ต้องยอมรับ ยาหอมกาลิสีดัดตน อันนี้เป็น มองก็รู้ว่าเป็นเครื่องมือใช้ประกอบยาตลับยา พวกบดยา กว่าจะมาเป็นยาให้เราได้ใช้ โหแล้วคนที่บดยาเนี่ยมองแล้วอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ มีกระดูกสัตว์ด้วย กระดูกสัตว์กระดูกเสือโคร่งกินแล้วจะมีแรงมันจริงเปล่าเสือโคร่งมันยังตายเลย เอาปลาขัว อืมขอโทษครับอันนี้จะเป็นเครื่องมือใหญ่ขึ้นหน่อยนะฮะ นี่ โอ้ยอมรับว่าคนที่เขามีความคิดที่จะเก็บอันนี้ไว้ก็ไม่ใช่ธรรมดา นี่เป็นยาฝรั่งนะฮะ ลักกาโลน มาจากสเปน ดีใจนะได้มาพบ อ่ะ นี่ครับ ไม่รู้ทำอะไรก็ต้องทำใจอันนี้เรียกกระต่ายขูดมะพร้าว ยากวาดลิ้นยาสมานลิ้นตาโอเค เรียกเด็กเป็นซางนะเด็กเป็นซางก็ใช้สมานลิ้น อันนี้เป็นตำรายา โอ้โหยอมรับ ทึ่งในความ ทึ่งในความ ชอบของผู้ที่เขาเก็บรักษานะครับ ทำไมเรียกสมุดใบข่อยก็ไม่รู้เนี่ยยาสมุนไพร เป็นความสุขนะฮะ ที่นี่คือวังน้ำเขียวฟาร์มนะครับ ท่านที่มาเที่ยวที่ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว ก็แวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ ก็จะมีโรงเพาะเห็ด โรงเพาะเห็ดแล้วก็ร้านขายสินค้าที่ระลึกแล้วก็ผลิตภัณฑ์จาก อของฟาร์มเองนะ สามารถมา ซื้อของได้ ยาถ่ายพยาธินะ โฮโปรตีนโอ้นี่จะเป็นซินเวสเตอร์นะเนี่ย แน่นอนเลยเนี่ยซินเวสเตอร์ อะยาถ่ายจำอวดมีด้วยโอ้โห นี่ครับ ของดังมากยาอมโบตัน จากบริษัทโอสถสภาเต็กเฮงอยู่จำกัดนะมากับหนังขายยา หนังขายยาก็สมัยนี้คงจะไม่มีแล้วนะครับสำหรับประเทศเรา อันนี้ใครเนี่ย เมียผมครับ นี่ยาดมไฮเป็ก แล้วก็จะเข้าสู่ ในโซนของ สินค้าที่เขาจะขายแล้วนะครับ หางช้างคืออะไรอ่ะ อ๋อ ไว้สวมนิ้วมือดึงนิ้วมือ เหมือนเรากลับมาย้อนยุคไปเมื่อ ห้าสิบปีที่แล้วห้าสิบหกสิบปีที่แล้ว อันนี้อะไรน้ำมันใช่ไหม เดี๋ยวพาเดินดูผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวเราดื่มน้ำนะครับ ให้น้ำให้ดื่มฟรี อืม รสชาติ ก็เหมือนน้ำต้มเห็ด ดูพนักงานทำงาน วันนี้มีโอกาสพา คุณลุงคุณป้าที่มาจากกรุงเทพมาเที่ยว เอามาลองน้ำลองน้ำเห็ดหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
ทีเด็ด
<coughs> ของพวกนี้มันก็ต้องทานนานๆนะ
อร่อยไปลองกินดีกว่าเก๊กฮวยอ่ะ
อืม ต้องทานนานๆมันถึงจะเห็นผลมันไม่เหมือนเหล้าเบียร์กินแป๊บเดียวรู้เรื่องเลย <laughs> เอา มีโค้ก
อันนี้ไปกินกับแหนมเหรอเอ้ยไปกินกับไอ้นี่เหรอ ใช่ ไม่ใช่ เอา ตอนเย็น
อันนี้เป็นของสมัยสมัยใหม่แล้วนะครับ น้ำพริกเห็ดเห็ดดอง บรรยากาศโดยรวมใน ร้านค้าของวังน้ำเขียวฟาร์ม
อันนี้ฝาบางๆแล้วย่างแล้วเราไม่มีเตาย่างใช่ไหม มันไม่มีเตาย่างไม่มีเตา
น้ำไม่เขามีหมูกระทะ
มีเตาหมูกระทะมีอยู่ครับ
กินนะ
อืม
อ๋อลูกชิ้นนี่ไง
เอาไหมน้ำ
อืม
เออน้ำองุ่นอ่ะอันนี้ลูกอร่อยเอามากินหน่อย อันนี้ลูกชิ้นเหรอ
ลูกชิ้นหมูเห็ดหอม
ลูกชิ้นเห็ดถุงละร้อย
แม่ขายไม่อ่านหรอ
ขวดเท่าไหร่น้ำองุ่น
อยากกินหรอ
เอามาที่สองขวด
เดี๋ยวก็ไปฟังวันที่ ไร่องุ่นไร่สตรอเบอรี่ขาย
เออ รู้ไป
เอามาขวดนึงมากินแก้แก้ไอ้นี่เขา
ต้องทานไหมล่ะคะ
เออแม่หก
อืมอืม
ได้แหละ กินได้
อืม
องุ่นก็อร่อยนะครับ
ไปเดี๋ยวตลาดก็
เออ พอไม่ได้กินเลย
ส้มเอาไหมครับ มีเม็ดมีเม็ดมีเม็ด
ไม่มีครับเป็นน้ำส้ม
สปอร์เห็ดหลินจือ
สามขวดร้อย
สามขวดไปเลย ก็วันนี้ด้วยไงลูก ลูกด้วย
อืม
เอาถือตะกร้าให้ให้ให้แม่สิลูก
อันนี้ถ้าน้ำมันเลียงผาเวลาถ้าเราแบบเมื่อยๆจากการทำงานแบบธรรมดาธรรมดาใช้จะดีครับ
อ่ามัน
อืมครับ เย็นมันจะเย็นเย็น จะยอมรับไปดูพิพิธภัณฑ์อะโยงคนที่เขาเก็บ เก็บไอ้ของโบราณไว้ อืม อืม ครับ
ยาหม่องตา
ไป
รา
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปตลาดอีกปะ
ไปไปจ่ายตังค์
อืม
จ่ายตังค์
อืม
ขายนี่ซื้อไปขาย
อืม
ก็ขายต้องขายเข้าเขาอ่ะ ครับ
ตรงนู้น
ใช้แว่นมอง
ฮะ
ไม่ออก
อืม อ่ะ คลิปฟาร์มก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพามาชมใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ร้านวังว่าง